อยู่ไหนเนี่ย ข้างล่าง
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง
นี่ไง
เออนั่นแหละ
แก้วได้แล้วเว้ย
เอ๊ะ
มันแปลงร่างไงอะ
ปะ
โอ้ผมผมเจอ
อ่ะ ก็กดซื้อก่อนนี่กดซื้อก่อน
ผมเจอสัตว์หางแล้วก็มาเจอเออเออเออ พี่พี่มันแรงพี่
นะ อ๋อเรายังไม่ได้ตีกันเหรอ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกแบงค์มันอยู่ตรงไหนวะ
เลเวลเท่าไหร่แล้ว
สองล้านหรือเปล่า
อันนี้เวลเก้าร้อยเอ้ามันมันเหลือหกร้อยสามสี่แบงค์ไปรีมาเหรอ
เนี่ย เออสงสัยไปรีมามั้งสมน้ำหน้ากด
นี่แบงค์ทำให้ใช้ไม่ได้ เฮ้ยไปแล้วเว้ยอีกาอีกา
เหมือนกันนะอ๋อ กดกด spacebar บินเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกับเจ็ดหางนะครับ
อ๋อกด spacebar เฮ้ย
กดคลิกซ้ายมันจะสร้างพายุอ่ะ
ทำไมมัวเลยอะ skill ใส่ skill อะไรได้บ้างเนี่ย
ใส่ได้ skill
นะไอ้นี่มันพอคลิกไปมันจะแบบเป็นสร้างพายุอ่ะ
เดี๋ยวกดคลิก
เนี่ย สร้างพายุโจมตี
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือเหมือน
โอ้โห stamina หมด
กำลังบินไม่แข็งแรงนะตกร่วง
ใช่แต่ว่าบอกเลยว่ามันบินได้นิดเดียวเองนะแค่เนี่ย
แป๊บเดียวเหรอ
พ้นสะพานก็หมดแล้วมั้งเนี่ยยังบินไม่ถึงสะพานเลยมั้งเนี่ย
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย
มันใช้โจมตีแรงมาก
damage ไง
หรอ
damage แรงใช่ damage แรง
damage แรงหรองั้นก็ต้องโจมตีกับน้องแล้วแหละ
ฮะ
ต้องลอง
เมื่อ
ไม่
โจมตีกับ
กี้ลองอยู่
เอา
น้องกันแหละ ว่ามันเข้าเท่าไหร่
เมื่อกี้ลองยังถือว่า damage แรงมากแต่ว่าเออต้องหา skill อื่นใช้อ่ะทรายเหล็ก
ผมไม่ใช่หนูทดลอง
หรอแบงค์แบงค์โจมตีกับน้อง
ไม่ได้ผลกับนกนะครับ
อ่าเนี่ยผมลงมาแล้วแป๊บนึงให้ผม ให้ผมแปลงร่างก่อน
แบงค์ลอง
มาเข้ามาโหลด
ดู ว้า
โอ้โหสี่พันสาม
แบงค์
สี่พันประมาณประมาณห้าหมื่นอ่ะประมาณห้าหมื่น
เห็นศพไหมเห็นศพไหมเห็นศพไหม
เนี่ยเห็นไหม
เห็นเห็น
ไม่เห็นศพนี่ไหม
เห็นนะ
เนี่ยเราบินได้อยู่ประมาณโอ
เห็น
อุ้ยทำไมบินนานอ่ะรอบเนี้ย
้
ไม่ได้ละ
stamina ลบครั้งหนึ่งประมาณพันกว่าว่าไง
ไม่ได้ละ พี่ พี่เอานกมามาบวกกับจาชินผมมา
เดี๋ยวแกไปใช้นกกับเขากันสิ
เออเออใช่ใช่ลอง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 เอาจาชินมา
จาชินอยู่ไหนวะ
โอเค
มาพี่ สาม สองหนึ่งมา
ไม่รอน้องนับเลย
ฮึบ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สะท้อน
สะท้อนสะท้อน
อุ้ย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 โดนน้องได้อ่ะเมื่อกี้สะท้อนเข้าแบงค์อ่ะ
เอ้ยแสดงว่าจาชินมันเอาสู้กับนกได้เลย
คือ
เดี๋ยว
เออ
จาชินนี่ใช้สู้กับได้ทุกอย่างเลยอ่ะไอ้พวกสัตว์หางสัตว์อะไรมันก็สะท้อนหมดอ่ะ
พี่
เฮ้ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ดีอ่ะ
จาชินโกงว่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวจะหาจาชินกันแล้วแถวเนี้ย แบงค์เอาใหม่แบงค์เอาใหม่
ใช่จาชินโกงมากเลยนะ
เอ้ยแสดงว่าตอนตอนบวกกับนกมันก็ตอนมันพัดพายุมาก็กดอันนี้ถ้ากดพายุ
ก็สะท้อนกลับมานี่ประมาณเดี๋ยวนะขอลองอีกรอบ
รออีกรอบหนึ่ง
ประมาณแปดหมื่นอ่ะ สะท้อนกลับมาแปดหมื่นเพราะ
อ๋อ
เอาไปจัดการ
นี่เลือดมันห้าห้าแสนหนึ่งใช่ไหมห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
จาชินกับนก เหยี่ยว เอาแล้ว
เดี๋ยว skill ผมยังไม่ cooldown เลย
เอาแบงค์
อ้าวยังเหรอ
ใจเย็นไม่เคยรออะไรเลย
มัน cooldown ช้าอยู่
พร้อมแล้วใช่ไหมมา
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ครับหนึ่งสองสามมา
นี่
เนี่ย
ดูดดูดมาสองพัน
เกือบแสนอะถ้าเกิดโดนเต็มเต็ม skill มันเกือบแสนอะดอกหนึ่งแค่สี่พันสามนะแต่ว่ามันโดนรัว
damage
แล้วจะเอาอะไรไป
มากบอกเลย
รัว
สู้นก
เออเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีนึงว่าจะเอา skill อะไรไปสู้นก
ผมรู้ละอะไรมันจะสู้นกถ้านกก็ต้องเจอกับมังกรสิ
เฮ้ย มันตัวกินมด เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ย
นี่ นี่
ตัวอะไร
โอ้
ตัว เฮ้ย บินนาน
โอ้
บินนาน อยู่นาน เอานกลง
นี่ของผมล้านกว่า
โอ้ย นกนก
มังกรมันไม่ลด stamina แล้วนกมันกิน stamina เยอะมากเลยบอกเลย แต่ว่ามันเอาไว้เป็นท่าไม่ตายได้เลยอ่ะนกอ่ะ
ก็มันลดเอ็มดีอ่ะ
โอ
ตู้
เออเดี๋ย้วเดี๋ยวมาหากันทั้ง stream เจอสองตัว แล้วโจมตีแรงด้วย
แฮกได้ไปตัวหนึ่ง เอ้ย อยากอ่ะ
โจมตีแรงแต่กิน stamina เยอะมาก
เต้เต้ ตายตลอดเลย
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย stamina ลดวิละพันกว่า มันบินได้แป๊บเดียวบินบินได้ประมาณสิบห้าวิเอง
นิดเดียวเองนะแบบนั้น
แต่มันตีแรงไง
แต่ว่าตีแรงถือว่าคุ้ม
นี่แน่
อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราเองนะคะ อันนี้ชื่อ
ผมว่าวันเล่นแล้วพี่มีคนมามงเต็มเลยอ่ะ
นกเอี้ยงนะคะ อันนี้นกเอี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ใหม่ ไอคนที่ขับอยู่ก็คือเป็นคนขับนกเอี้ยงของพี่นะ เฮ้ย น่ารักอะดูดิ
โอ้โห
อุ้ยตาแจ๋วแหวว
หมดแล้ว หมดแล้ว
โอเค พี่แบงค์พาไปดูจุดเกิดเมื่อกี้หน่อย อีกรอบ
จุดเกิดมันอยู่ตรงนี้
ไปพาไปพาไป
นี่นะครับ อันนี้จุดเกิดสองหาง
อ่า ตรงนี้สองหาง
ตรงนี้สองหางนะครับ แล้วก็เราเดินทะลุมาตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยจุดเกิดนก มันเป็นบอสอีกตัวหนึ่งนะ
อ๋อ มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่
ดอกสามเล่มเหมือนกันใช่ ใช่ มันเกิดบนนี้เลย
เออเกิดตรงนี้นะเมื่อกี้
โคตรกลัวสัตว์หางด้วย
มันเอาไว้สำหรับ พี วี โดยเฉพาะเลย
ใช่
มันขัด skill
มันไม่ได้ขัด skill เร็วมันเร็ว มันการโจมตีมันเร็วกว่าพวกสัตว์หาง สัตว์หางกว่ามันจะใช้บอลสัตว์หางนานใช่ไหม แต่นกอ่ะ
ใช่
แกคลิกปุ๊บมันตีเลย
เออ มัน drop มัน drop นะ มัน drop เหมือนสัตว์หางเลย ตัวหนึ่งมัน drop ได้สามอัน
ใช่
นี่
เนี่ยการโจมตีแรงมากอ๋อ
เนี่ย
ถ้าเกิดไม่ไม่แปลงร่างไม่แปลงร่างเป็นสัตว์หางก็ประมาณสองพันเก้า
ทีหนึ่งก็จะตายแล้วเนี่ย เนี่ยจะตายละจะตายละจะตายละ
ผมไปอยู่ผมใช้นกบินไปอยู่
แค่เด
สี่ทีตายอ่ะ
นี่ผมไปอยู่
ขนาดใช้ร่างสัตว์หาง ร่างสัตว์หางร่างเนี่ย
เฮ้ยแบ็ค
นกไก่หลัง
ทำไมนกไง เดี๋ยว
แบงค์เห็นผมไหม
อะไรคือนกไงหลัง แล้ว
นี่นี่มาพัดกันใส่กันเลยนี่นะ
เออเอานกสู้กันแล้วตอนนี้
ตอนนี้อีกาตีกันนะ
แต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่ข้างล่างเนี่ย อันเนี้ย ถ้าอยู่ด้านล่างอ่ะ เลือดเลือดสองแสนสามแสนนี่โดนประมาณ โดนกดไม่เกิน้สามรอบตาย
โอ เลือดผมมันไหลเป็นน้ำเลยโอ้โห
ใช่ ก็เมื่อกี้ถึงตอนตีบอสนกกันเราถึงตายกันไง ถือว่ามันตีแรงมากนะ
ใช่
แรงมาก
ตีแรงเวอร์มาแล้ว
นี่ร่างอะไรอ่ะ สี่หางเหรอ
ร่างสีหาง
อันนี้ก็เป็นของใหม่ที่มาวันนี้นะคะ มี skill มา สามนะ รวมถึงนกนี่ด้วยนะ นกก็ออกมาเหมือนกับ อ่า สัตว์หางเลย เกิดอยู่ข้างๆสองหาง ก็ตัวหนึ่งก็สามารถ drop ได้สามคัมภีร์นะคะ เก็บได้สามคน ต้องใช้เงินสองล้านค่ะ แล้วก็เวลเก้าร้อยพอดีพี่ re-rank มานะ ก็เลยเปิดไม่ได้นะคะ ตอนนี้พี่แบงค์กับน้องนนท์นะคะ เมื่อกี้ก็เก็บกันได้แล้วก็เอามาสู้กันให้เราดูนะ เดี๋ยวเรารอดูต่อว่า แอบ skill ที่มาใหม่อีกสองอันวันนี้เราจะเจอไหม มันเป็น skill อันหนึ่งแล้วก็เป็นประตูประตูอีกอันหนึ่ง วันนี้ก็ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ